คลิกเดียวรู้เรื่องคอม รายการคอมพิวเตอร์ Today นานาสาระเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ ทุกวันพุธ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง ยี่สิบนาฬิกา โดยทีมงาน เอ อาร์ Information and Publication อย่าลืมคลิกใจให้มาตรงกัน ที่วิทยุราชมงคล เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
Sci, sci, cyber.
อยากโหลดไฟล์เร็วๆอ่ะทำไงอ่ะ
อ่านคอมพิวเตอร์ทูเดย์
ตายแล้วเครื่องโดนเวลาทำยังไงดีคะ
อ่านคอมพิวเตอร์ทูเดย์
และถ้าอยากทำ Presentation เก๋ๆ อยากเราได้ Google
ก็ต้องอ่านคอมพิวเตอร์ทูเดย์
พี่ครับหาปุ่มเปิดคอมไม่เจอ
รีบไปอ่านเลยนะคอมพิวเตอร์ทูเดย์คอมพิวเตอร์ทูเดย์นิตยสารไอทีอันดับหนึ่งของไทย สนุกง่ายอ่านได้ทุกคนทุก สิบห้า วันบนแผงทั่วประเทศ
อาจดูเหมือนฉันไม่มีหัวใจ ที่คอยจะทำร้ายเธอ ให้เจ็บช้ำและมีน้ำตา อาจดูเหมือนฉันเป็นคนแข็งแรง ไม่รู้สึกกับวันที่แล้วมา ดูเหมือนฉันก็สาแก่ใจ แต่ฉันคนนี้ก็มีบางมุมที่ปิดไว้ ฉันคนนี้ก็มีหัวใจ เป็นคนธรรมดา ฉันเจ็บ ทุกการกระทำที่ทำให้เธอเสียใจ ฉันทรมานแค่ไหน ใครจะรู้ที่ผ่านมาทั้งหมด ฉันเป็นคนแพ้แต่แค่ไม่มีน้ำตา ออกมาให้ใครได้รู้ ความจริงที่ซ่อนอยู่ในรอยน้ำตา ฉันเสียใจแค่ไหน ที่ผ่านมา เกลียดเธอแค่ไหนโกรธเธอเท่าไร ก็มีแต่ทำให้ใจ มันยิ่งรักเธอมากเท่านั้น แต่ฉั คนนี้ต้องหนีความจริงที่ปิดไว้ เพราะฉันคนนี้ก็มีหัวใจ เป็นคนธรรมดา ฉันเจ็บ ทุกการกระทำที่ทำให้เธอเสียใจ ฉันทรมานแค่ไหน ใครจะรู้ที่ผ่านมาทั้งหมด ฉันเป็นคนแพ้แต่แค่ไม่มีน้ำตา ออกมาให้ใครได้รู้ ความจริงที่ซ่อนอยู่ในรอยน้ำตา ฉันเสียใจแค่ไหน ที่ผ่านมา ฉันเจ็บ ทุกการกระทำที่ทำให้เธอเสียใจ ฉันทรมานแค่ไหน ใครจะรู้ที่ผ่านมา ทั้งหมด ฉันเป็นคนแพ้แต่แค่ไม่มีน้ำตา ออกมาให้ใครได้รู้ ความจริงที่ซ่อนอยู่คือฉันรักเธอ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Computer Today นะครับ วันนี้ผมบอกกมิงนะครับ เป็นผู้ดำเนินรายการเหมือนเดิม วันนี้วันพุธที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ สำหรับทุกวันพุธที่เราจะมีเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆที่น่าสนใจเนี่ยมานำเสนอ วันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เรามีข่าวสารที่น่าสนใจของในวงการ ไอ ที เนี่ยมาพูดคุยกันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะ ที่แน่ๆเมื่อวานนี้พี่มิงก็เพิ่งจะไปทำหน้าที่อีกหนึ่งหน้าที่ก็คือไปเป็นผู้แถลงข่าวนะครับ ให้ข้อมูลในเรื่องของงาน Commart Next Gen สองพันสิบสี่ นะครับ ซึ่ง ในงานนี้นะฮะก็จะจัดขึ้นนะจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเก้า จนถึง ยี่สิบสอง เดือนมิถุนายนที่จะถึงนี้ไม่ใช่สินะ ที่เดือนนี้แล้วแต่สับสนสับสนนิดนึงก็คือช่วงกลางๆเดือนนี้เราเจอกันที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เหมือนเดิมนะครับ พูดถึงงาน Commart ในครั้งนี้แล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่ามีกิจกรรม รวมถึงเรื่องราวดีๆอยู่หลายเรื่องด้วยกันนะฮะที่น่าสนใจหนึ่งในหลายๆกิจกรรมที่ต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์สำหรับช่วงก่อนที่จะถึงงานก็คือว่าเป็นกิจกรรมในการลงทะเบียนล่วงหน้านะครับแสดงตัวตนกันนิดนึงสำหรับใครที่บอกว่าเอ้ยยังไงต้องไปงาน Commart แน่นอนครั้งนี้ต้องบอกว่าแค่คุณเข้าไปแสดงตัวตนว่าฉันจะไปงาน Commart ครั้งนี้โดยการลงทะเบียนล่วงหน้านะครับที่เว็บไซต์ คอมมาร์ทไทยแลนด์ ดอท คอม แค่นี้เองคุณก็มีสิทธิ์ร่วมลุ้นรับในส่วนของบัตร Starbucks นะฮะบัตร Starbucks รวมมูลค่าทั้งหมดเลยเนี่ยนะฮะเขาเตรียมไว้ถึง หนึ่งแสน บาทนะครับเสร็จแล้วเสร็จแล้วพอคุณลงทะเบียนเสร็จปั๊บใช่ไหมฮะเกิดจะได้หรือไม่ได้ไม่เป็นไรไปเจอกันที่งาน Commart อีกครั้งหนึ่งแล้วถ้าเกิดคุณลงทะเบียนมาแล้วคุณก็แสดงตัวตนว่าเคยลงทะเบียนแล้วแต่ถ้าเกิดใครยังไม่เคยลงทะเบียนมาก่อนก็ลงทะเบียนกันที่หน้างานก็ได้เพราะว่าตรงนี้เขาก็มีโชคให้คุณลุ้นโชคชั้นที่สองนะครับอันนี้เขาให้แจกไปในส่วนของตัวทองคำนะสร้อยคอทองคำมูลค่าเท่าไหร่จำไม่ได้แต่รู้ว่าแจกวันละสี่สิบเส้นนะสี่สิบเส้นส่วนใครก็ตามบอกว่าอ่ะชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองยังไม่ได้ไม่เป็นไรทางผู้จัดงานครั้งนี้เขาก็เตรียมโชคชั้นที่สามให้อีกก็คือคนที่ซื้อสินค้าครบทุกๆ สามพัน บาทรับไปเลยรับไปเลยไม่ใช่ <laughs> รับไปเลยคูปองเนี่ยรับไปเลยคูปองมาลุ้นรับในส่วนของรถยนต์รางวัลใหญ่โตอลังการมากๆนะฮะอันนี้เป็นแค่น้ำจิ้มสำหรับกิจกรรมเบื้องต้นจริงๆแล้วในแต่ละครั้งของการจัดงาน Commart ทุกๆครั้งเลยเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้มานำเสนอหรือว่ามีให้เรามาได้ร่วมเอ่อเขาเรียกร่วมจอยร่วมสนุกร่วมได้ความรู้หรืออะไรก็แล้วแต่ครั้งนี้นะครับยังมีอีกเยอะแยะเลยยังไงเดี๋ยวพี่มิ้งจะค่อยๆทยอยมาอัปเดตให้ฟังกันนะครับอ่ะมาดูเรื่องราวของเรากันดีกว่านะครับเริ่มจากหนึ่งนาที หนึ่งนาทีกับทิปจากพี่มิงนะครับเป็นทิปสั้นๆได้ใจความได้ความรู้นะครับเป็นวันนี้นะครับเป็นคำถามดีกว่าเป็นคำถามก็เลยเอามาเป็นทิปคำถามจากน้องท่านหนึ่งเป็นคำถามที่หลายๆคนอาจจะคุ้นเคยกันนะแต่อาจจะลืมไปแล้วแต่ว่าตอนนี้ก็ยังมีให้เห็นกันอยู่อยู่เนืองๆนะฮะเขาบอกว่าเป็นเรื่องราวของคนที่เจอไฟล์แปลกๆที่เขียนว่า Auto Run เวลาเปิดแฟลชไดรฟ์แล้วมันเป็นยังไงเขาบอกว่าพอดีเนี่ยมีน้องท่านหนึ่งเขาเจอเขาบอกว่าแฟลชไดรฟ์ที่เขาใช้อยู่เนี่ยปกติก็ใช้อยู่ที่บ้านไม่มีปัญหาแต่พอมาวันหนึ่งเนี่ยเอาไปเสียบที่คอมพิวเตอร์หลังจากนั้นพอเปิดแฟลชไดรฟ์ที่ที่เราเปิด double click แบบปกติเนี่ยมันก็ทำไม่ได้และเมื่อคลิกปุ๊บคลิกขาเอ่อเขาเรียกคลิกคลิกปุ๊บเนี่ยมันไปขึ้นคำว่า Open with แทนตรงเนี้ยตรงเนี้ยถ้าเกิดเจออาการแบบนี้นะครับแสดงว่าติดไวรัสเป็นที่เรียบร้อยแล้วการแก้ไขนะครับทำได้ง่ายๆก็คือถ้าเกิดอยากจะแก้แบบเร็วที่สุดเนี่ยก็ไปโหลดโปรแกรมสแกนไวรัสที่มีชื่อว่า ซี พี อี สิบเจ็ด Auto Run Killer นะฮะมาติดตั้งไว้ที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของเราหรือจะอยู่บนแฟลชไดรฟ์ก็แล้วแต่นะติดตั้งลงไปในคอมพิวเตอร์เสร็จปุ๊บเนี่ยพอเราเอาแฟลชไดรฟ์เสียบปั๊บไอตัวคอมพิวเตอร์หรือว่าเราก็รันโปรแกรมนี้ขึ้นมาเพียงเท่านี้เองนะครับมันก็จะทำการฆ่าไวรัส ที่เป็น Auto Run ตัวนี้สำเร็จลุล่วงทันที ความเก๋ไก๋ของโปรแกรมสแกนไวรัสตัวนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นผลงานของน้องๆนักศึกษาในเมืองไทยนี่เองแหละ เป็นคนเขียนขึ้นมา เจ๋งทีเดียวเนาะ เจ๋งทีเดียวเลย อ่ะ อันนั้นก็เป็น เรียกว่าทิปหนึ่งนาทีที่พี่มิงนำมาฝากกันทุกๆวันพุธนะครับ ใครที่อยากจะให้พี่มิงนำเสนอทิปเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ ก็สามารถที่จะส่งคำแนะนำมาได้ที่อีเมลนะครับ ซี ที เอ็ม แอท เอ ไอ พี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะฮะ ซี ที เอ็ม แอท เอ ไอ พี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นั่นเอง อ่ะ หยุด หยุดไปชั่วขณะ <laughs> ไม่ต้องตกใจ ยังอยู่ฮะ ยังอยู่ พอดีพี่มิงหันไปเอาของมานิดนึง อ่ะ นอกจากในส่วนของทิปหนึ่งนาทีแล้วนะครับ วันนี้พี่มิงก็มีข่าวสารดีๆที่น่าสนใจอยู่เยอะแยะไปหมดเลย หลายเรื่องนะ โดยเฉพาะเขาเรียกว่าเป็นข่าวอัปเดตสดๆร้อนๆมาจากงาน wwdc นะ wwdc สองพันสิบสี่ ซึ่งเป็นเรียกว่าอะไรเดีย มันเหมือนกับเป็นงานที่หลายๆคนรอคอย เพราะว่ามันจะเป็นการมาพูดถึงเทคโนโลยีใหม่ๆ อะไรใหม่ๆจาก Apple งานนี้มีอะไรที่น่าสนใจเยอะทีเดียว แต่ก่อนที่จะไปพูดคุยเรื่องเหล่านั้นนะครับ มาดูเรื่องราวที่น่าสนใจของวันนี้ดีกว่านะฮะ เรื่องราวที่น่าสนใจของวันนี้ที่พี่มิ้งจะนำมาพูดคุยกันวันนี้เนี่ย เป็นเรื่องของเขาเรียกว่า อะไรเดียการทำธุรกิจการขายของ ก็ต้องยอมรับว่าเรื่องราวดราม่าระหว่างร้านค้ากับลูกค้าออนไลน์เนี่ย มันเห็นกันอยู่โหอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะของเว็บพันทิปนะฮะ พันทิป ดอท คอม อย่างเมื่อวันก่อนเนี่ยพี่มิงก็ ไปเจอ เจอ เจอโพสต์อันหนึ่งที่มีคนแชร์ต่อๆกันมาในโซเชียล แต่ว่าเป็นโพสต์ที่ถูกกระทู้ เอ่อ ใส่เป็นกระทู้ไว้ในพันทิป ดอท คอม นะ เป็นเรื่องราวของร้านขายอาหารญี่ปุ่นแห่งหนึ่งที่เหมือนกับว่า เขาถ่ายรูปมา ผู้บริโภคไปถ่ายรูปมา เป็นรูปของเรียกว่าอะไรดีอะเหมือนกับ ภาพของหนอนซึ่งอยู่ข้างๆเตา เตา เตาไฟฟ้ากำลังกัดกิน เส้นราเมง <laughs> แค่นึกภาพเนี่ยก็สยองแล้วก็อาจจะสะอิดสะเอียนกันเล็กน้อยสำหรับหลายๆคน อันนี้เป็นภาพจริงเขาถ่ายเป็นคลิปออกมาเลย ซึ่งตรงนี้ก็เลยไม่ ไม่สามารถปฏิเสธได้ ซึ่งในกระทู้ดังกล่าวเองเนี่ยทางเจ้าของร้านหรือบริษัทที่เขารับผิดชอบในการเป็นเจ้าของร้านแห่งเนี้ยเขาก็มีการทำจดหมายมาชี้แจงว่าโอเคขออภัยขอโทษและต่อไปจะไม่เกิดเหตุการณ์เหล่านี้ เรื่องราวแบบนี้เป็นเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นอยู่เป็นประจำนะเราเห็นอยู่บ่อยๆนะแทบจะเรียกว่าเห็นกันทุกวันโดยเฉพาะบนเว็บบอร์ดสังคมออนไลน์อุดมปัญญาอย่างพันทิป ดอท คอม นะ อาจารย์แว่นเขาก็ได้เขียนเรื่องนี้เอาไว้เนี่ยในคอลัมน์ e-commerce พี่มิงเห็นว่าน่าสนใจก็เลยอยากจะเอามาแชร์ต่อนิดนึงเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าเล่าเรื่องราวพี่มิวเนี่ยเอ่อของพี่มิงเนี่ยแนบชิดแล้วก็อธิบายเพิ่มเติมเข้าไปนะพี่แว่นเขาเขียนเอาไว้ว่า ผมซื้อของออนไลน์บ่อยครั้งโดยเฉพาะจากต่างประเทศ บางครั้งก็ได้สินค้ามาในแบบที่เราไม่พอใจแต่ก็ยังคงช็อปได้อย่างสบายใจทุกครั้งเพราะร้านค้าที่ผมซื้อนั้นเป็นร้านค้าที่มีมาตรฐานนะตัวอย่างเช่น Amazon Kindle eBook Reader ที่ผมซื้อมาผมในที่นี้คืออาจารย์แว่นนะฮะซื้อจากเว็บไซต์ amazon dot com ซึ่งอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยหน้าจอของตัว Amazon Kindle ตัวเนี้ยก็มีปัญหาแสดงภาพข้อความไม่ได้ ก็เลยทำเรื่องเคลมไปทางบริษัทก็ใจดีนะฮะส่งเครื่องใหม่มาให้ทันทีแล้วก็ค่อยจัดส่งสินค้าของเราเนี่ยกลับคืนไปที่อเมริกาโดยค่าส่งกลับไม่ต้องเสีย โอ้โหเจ๋งทีเดียวเนาะอีกรอบมีปัญหาเรื่องของเคสของ Kindle ทางนั้นก็ใส่เคสมาให้ใหม่และก็ให้เราส่งเคสอันเก่าเหมือนกับไม่ต้องส่งเราไม่ต้องส่งเคสอันเก่ากลับไปเลยเพราะก็ถือว่ายังไงมันก็ใช้ไม่ได้อยู่แล้วนะเช่นเดียวกับสินค้าต่างๆบน eBay นะฮะที่ส่วนใหญ่ก็มักจะส่งมาจากจีนหรือฮ่องกง หลายชิ้นมีปัญหาแล้วก็ไม่ได้คุณภาพ แต่อาจารย์แว่นก็ไม่เคยที่จะต้องเสียเงินฟรีได้ส่วนลดบ้างส่วนคือเอ่อส่งคืนกลับบ้างเพื่อทำเรื่องของเงินคืนทางหากมีปัญหาเนี่ยก็มี PayPal เข้ามาช่วยเคลียร์ให้ ช็อปแบบเอ่อช็อปแบบนี้เนี่ยอาจารย์แว่นบอกว่าสบายใจครับเพราะว่ามาตรฐาน e-commerce เนี่ยสำหรับตรงนี้ถือว่าไม่มีปัญหา เสร็จแล้วเนี่ยมามองที่ e-commerce แบบไทยบ้างร้านไหนเข้าชั้นที่ว่ารับรองขายดิบขายดีแน่นอนหมายความว่าถ้าเกิด e-commerce ไทยเนี่ย สามารถที่จะสร้างมาตรฐานเช่นเดียวกับที่ต่างประเทศทำไว้เนี่ยรับรองขายดีนะ อาจารย์แว่นยังยืนยันว่าเราไม่จำเป็นต้องยอมลูกค้าทุกอย่างอันนี้เขาพูดในมุมว่าถ้าเกิดเราเป็นเจ้าของร้านค้าออนไลน์แห่งนี้ เพราะว่าเขาบอกว่าหากแต่ต้องชี้แจงให้ชัดเจนและแสดงความตั้งใจรวมถึงลงมือช่วยลูกค้าแก้ไขปัญหาเท่านี้ส่วนใหญ่ก็จะคลี่คลายไปได้เอ่อไปได้ด้วยดี สำหรับลูกเอ่อสำหรับอาจารย์แว่นแล้วลูกค้าไม่ใช่พระเจ้านะแกวงเล็บว่ามันดูไม่ค่อยใกล้ชิดเอาซะเลยเนาะ แต่ก็ต้องยอมว่าเอ่อยอมรับว่าลูกค้ายุคนี้เสียงดังแล้วก็ปากไวถ้าร้านค้าดีก็บอกต่อกันอย่างเขาเรียกว่าถล่มทลายกันแบบข้ามคืนให้เห็นกันบ่อยๆไปแต่ถ้าเกิดร้านไหนไม่รู้จักรับมือเหมาะสมก็จะโดนประณามกันอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันนะพี่มิงยกตัวอย่างเลยกันอาจจะไม่ถึงขนาดเป็นร้านค้าออนไลน์เข้าใจว่าหลายคนช่วงนี้น่าจะได้เห็น เขาเรียกว่าการแชร์เหมือนกระทู้แห่งหนึ่งที่เขาพูดถึง ร้านอาหารญี่ปุ่นที่เอสพนาซึ่งอยู่ข้างออฟฟิศพี่มิงเลยนะก็มีการพูดถึงว่า เจ้าของร้านแห่งนี้เขา เรียกว่าอะไรเดียเขามีเงินก้อนสุดท้ายที่เอามาลงทุนในการที่จะ ทำธุรกิจถ้าเกิดเงินก้อนนี้หมดก็หมดแบบหมดตัวและล้มละลายไปเลยเจ๊งเลยนะฮะเสร็จแล้วเนี่ยความดราม่าของคุณลุงคนนี้เขาบอกว่าความความความรันทดจากกระทู้ที่เขาพูดถึงก็คือภรรยาของเขาเนี่ยป่วยเป็นโรคมะเร็งเพราะฉะนั้นเขาต้องหาเงินรักษา โอ้โหฟังแล้วมันแบบ เขาเรียกเศร้ามาก และที่ความความความโดดเด่นของคุณลุงท่านนี้ก็คือคุณลุงเนี่ยจะไปตะโกนคุณคุณคนขายคนนี้คุณลุงคนขายคนนี้แกเป็นคนญี่ปุ่นนะฮะแกจะไปตะโกนขายเป็นภาษาไทยแต่พูดแบบสำเนียงญี่ปุ่นอะฟังไม่รู้เรื่องหรอกราเมงอร่อยดีอะไรเงี้ยแต่เราก็พอจะฟังฟังได้อยู่เป็นคำบางคำแกจะตะโกนอยู่ตรงทางลงบันไดเลื่อนซึ่งจะเป็นฟลอร์หรือชั้นของร้านอาหารก็แกก็ตะโกนมาหลายปีแล้วแต่ต้องบอกว่าที่แกตะโกนตะโกนอยู่เนี่ย มันก็ไม่ได้ช่วยทำให้ร้านค้าขายดีนะในมุมพี่มิงเพราะพี่มิงเคยไปไปทานอยู่ครั้งหนึ่งแล้วเราก็ไม่ได้ไปทานอีกนะ เสร็จแล้วถามว่า หลังจากที่มีคนเขียนกระทู้เอาไว้ในเว็บบอร์ดแห่งหนึ่งแล้วก็มีคนแชร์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 ตามกันไปเนี่ยกลายเป็นว่าปัจจุบันนี้ร้านราเมงแห่งนี้ คนเต็มต้องเข้าคิวรอกินน่ะนึกเอาแล้วกันอันนี้เป็นเป็นพลังของของโซเชียลในยุคนี้ เช่นเช่นเดียวกันนะครับร้านค้าปัจจุบันนี้ก็ต้องบอกว่า คุณจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะเป็นออนไลน์หรือไม่ออนไลน์แต่สุดท้ายคือก็มีการขายสินค้าผ่านระบบออนไลน์ตรงนี้มันเหมือนกับว่าถ้าเกิดคุณทำดีมีปัญหาลูกค้ามีปัญหาคุณรีบแก้ไขปัญหาเนี่ยคนก็จะยังคงรักรักในในสินค้าหรือในใน บริการของคุณนะงั้นก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันว่าจะทำอะไรเนี่ยมันมีผลแน่นอนอ่ะมาดูที่อาจารย์แว่นบอกต่อว่าสินค้าจัดส่งมาแล้วมีปัญหาเอาไม่ใช่ข้ามไปหนึ่งบรรทัด <laughs> เมื่อวานซืนอาจารย์แว่นเพิ่งเจอดราม่าที่ไม่น่าจะเป็นเรื่องระหว่างร้านจักรยานแห่งหนึ่งที่น่าจะเป็นร้านใหญ่ประจำจังหวัด กับลูกค้าที่อยู่กรุงเทพซึ่งสั่งจักรยานข้ามจังหวัด สินค้าที่จัดส่งมาแล้วมีปัญหาครับน็อตหลุดไปหนึ่งตัวและลูกค้าก็ไม่มีความรู้เรื่องนี้เพราะเป็นมือใหม่จึงจับไปขี่อย่างสบายใจจนสังเกตภายหลังว่ามันผิดปกติ ลูกค้าติดต่อกลับไปทางร้านโดยผ่านทางไลน์แล้วก็ไม่ได้รับคำตอบ ก็เลยไปโพสต์บนเว็บบอร์ดจักรยานชื่อดัง ร้านค้าก็พยายามเสนอทางเลือกหลายทางจนสุดท้ายหลุดปากบอกจะส่ง คนมารับคืนของแล้วก็คืนเงินให้ แต่ข้อจริงนะฮะกลับมีบุคคลที่สามเข้ามาขอเปลี่ยนคันใหม่ให้กับลูกค้าแทนโดยลูกค้าต้องต้องนะต้องขนจักรยานไปที่บริษัทนำเข้าในกรุงเทพเองซึ่งลูกค้าก็ไม่โอเคเพราะมันไม่เป็นตามที่คุยกันในในในการขั้นล่าสุดที่ว่าเขาจะเอาคนมารับจักรยานแล้วก็ คืนเงินให้ไปไปมามาก็ได้โทรคุยกันเถียงกันร้านค้าก็พลั้งปากอ้างอิทธิฤทธิ์ของตนเองว่าช่ำชองในวงการจักรยานขนาดไหนเป็นกรรมการตรงนู้นตรงนี้ตามประสาและทิ้งท้ายว่าลูกค้าคนนี้ไม่ควรเข้ามาอยู่ในวงการจักรยาน ต้นเรื่องนิดเดียวครับแต่ปัญหามาลากยาวจนเอาอาจารย์แว่นเข้ามาเขียนแบบย่อๆยังได้หลายบรรทัดเลยนะ อาจารย์แว่นยังบอกอีกว่าโปรดอย่าลืมว่าลูกค้ายุคนี้ไม่เหมือนเมื่อก่อนพวกเขามีทางเลือกเยอะและก็เสพข้อมูลกันเยอะดังนั้นสินค้าดีหรือไม่ดีมันหลอกกันแบบแถมันเหมือนสมัยก่อนเนี่ยมันลำบากอีกทั้งช่องทางในการโพธนาหรือว่าร้องทุกข์เนี่ยมันก็มีเยอะแยะไปหมดเลยอย่างรายนี้นะครับถึงขั้นอัดเสียงของร้านค้าระหว่างการสนทนาเอาไว้แล้วก็มาแชร์กันในเว็บบอร์ดแบบให้ฟังกันชัด นะเขาบอกว่าค้าขายยุคนี้นะฮะอาจารย์แว่นเตือนเอาไว้ว่าหากเป็นปัญหาอยู่ที่ตัวเราสินค้าเราร้านค้าของเราก็จงยอมรับและหาทางเยียวยาเยียวยาในลักษณะที่สมเหตุสมผลไม่จำเป็นต้อง เป๊ะตามที่ลูกค้าขอเพราะว่าถ้าเราทำ ไม่ได้แล้วมันจะเจ็บตัวเกินไปเนี่ยก็อย่าพยายามทำนะแต่อย่างน้อยก็ต้องให้ตัวเราพอใจเมื่อลองสวมบทบาทเป็นลูกค้าผู้หงุดหงิดรายนั้นด้วยนั่นเองนะฮะ ประสบการณ์นี้พี่มิ้งเจอเจออยู่เป็นประจำแหละเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเวลาซื้อแมกกาซีนจากแผงเนี่ยมันมันก็ปกตินะอ่านกันไปแต่ก็มีเหมือนกันที่ว่าซื้อไปปั๊บปรากฏว่าเปิดเปิดไป ลงพิมพ์เขาพิมพ์แบบหลุดหน้าหายหน้าสลับเนี่ย หลายๆครั้งลูกค้าก็จะโทรเข้ามาแจ้งซึ่งทาง comtoday ก็ต้องต้องคือทางพี่มิงเนี่ยกำหนดมาตรฐานไปเลยว่าถ้าคุณโทรเข้ามาในลักษณะแบบนี้เนี่ย ทาง comtoday จะส่งแมกกาซีนเล่มใหม่ฉบับเดียวกันนั้นกลับไปให้ตามที่อยู่ที่คุณแจ้งไม่ต้องส่งเล่มเก่ามาให้ครับเพราะเราคิดว่า เราเชื่อใจคุณพี่มิงเชื่อว่าคนเราคงไม่สามารถที่จะโกหกหลอกลวงเพื่อที่จะขอหนังสือใหม่ทุกเดือนทุกเดือนหรอกอย่างเก่งคุณก็ได้แค่เดือนนั้นแล้วผมก็เชื่อว่าพี่มิงก็เชื่อว่าถ้าเกิด หนังสือที่พี่มิงทำขึ้นมาเนี่ยอย่าง comtoday เนี่ย ไปถึงมือคุณถึงแม้ว่าคุณจะจะหลอกหลอกทีมงานเราว่าคุณซื้อแล้วคุณทำหนังสือมันชำรุดก็แล้วแต่ แต่อย่างน้อยเนี่ย คุณก็ได้อ่านหนังสือของเราอย่างน้อยคุณก็อยากอ่านหนังสือของเราแค่นี้พี่มิงก็ดีใจแล้วนะฮะซึ่งถามว่าจากประสบการณ์พี่มิงเองเนี่ยในฐานะคนทำแมกกาซีนคนทำหนังสือเนี่ยก็เคยและเป็นบ่อยครั้งที่เราสั่งซื้อหนังสือออนไลน์หรือซื้อจากร้านหนังสือเนี่ย แล้วหนังสือมันชำรุด หลายครั้งหลายค่ายเนี่ยเขาก็จะบอกพี่มิงว่าต้องส่งหนังสือกลับไปให้เขาก่อนนะแล้วเขาถึงจะส่งหนังสือเล่มใหม่มาให้ ลองคิดดูสิฮะว่า พอพี่มิงส่งหนังสือไปนั่นหมายความว่าพี่มิงจะต้องเสียค่าใช้จ่ายในการที่จัดส่งไปให้เขาก่อนที่จะได้หนังสือกลับมาอย่างน้อยเนี่ยก็ต้องเสีย ยี่สิบถึงสามสิบ บาทแล้ว มันมันเกิดความรู้สึกว่าสำหรับผู้บริโภคอย่างพี่มิงนะในฐานะผู้บริโภคก็รู้สึกว่า เฮ้ยอะไรอ่ะซื้อหนังสือมาแล้วอ่ะพอหนังสือเสียเราต้องไปเสียค่าส่งไปให้เขาอีก ถึงแม้ว่าหลายๆค่ายเนี่ยเขาจะใช้วิธีการที่เรียกว่าทำเป็นคูปองส่วนลดในการซื้อสินค้าครั้งหน้า แต่เอาเหอะจะบอกว่าซื้อครั้งนั้นแล้วเจอปัญหาครั้งต่อไปเนี่ยเราก็ขยะเหมือนกันนะ คือคือจริงๆพี่มิ้งมองว่า คนคนผลิตเนี่ยเขาก็ควรจะใส่ใจผู้บริโภคลองเอาใจเขามาใส่ใจเราว่าซื้อหนังสือมาแล้วเสียชำรุดแถมยังต้องเสียค่า ค่าจัดส่งเอาหนังสือชำรุดเนี่ยกลับไปให้คุณก่อนที่คุณจะส่งส่งมาให้เราซึ่งมันเหมือนกับคุณไม่ไว้ใจเราอะขนาดพี่มิงถ่ายรูปให้เห็นเลยเลยว่าหนังสือเนี่ยมันชำรุดแบบนี้ใช้ใช้สมาร์ทโฟนถ่ายไปเขายังไม่เชื่อเราอะ มันก็เลยทำให้ความเชื่อถือในการซื้อหนังสือจากค่ายนี้ก็ลดน้อยไปไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะฮะเพราะเดี๋ยวจะไปไปทำร้ายจิตใจคนที่อาจจะรักค่ายนี้อยู่นะฮะอ่ะโอเคอันนั้นก็เป็นเรื่องราวดีๆที่พี่แว่นเขียนเอาไว้ในคอลัมน์ e-commerce ของฉบับปักหลังพฤษภานะครับที่เป็นเรื่องของ The Voice เสียงสั่งงานไม่ต้องพิมพ์ไม่ต้องคลิกสบายสุดๆนะครับใครที่อยากจะอ่านแบบเต็มๆจริงๆยังมีอีกหลายเรื่องที่อาจารย์แว่นเขียนไว้เนี่ยนะฮะก็สามารถที่จะ เข้าไป ไปเขาเรียกอะไรไปไปไปเขียนเอาไปอ่านขอขออภัยฮะไปอ่านได้จากในหนังสือเล่มนั้นนะฮะ ว่า โมกันซะดิบสดี <laughs> เหลือเวลาอยู่ติดหนึ่งแล้วอ่ะเหลือเวลาอีกไม่ไม่มากนักพี่มิ้งสรุปแบบสั้นๆแล้วกันสำหรับการเปิดตัว iOS 8 ของ Apple นะครับในงาน wwdc สองพันสิบสี่ เนี่ยทาง Apple ได้เปิดตัว iOS 8 ออกมาเป็น iOS ตัวล่าสุดก็ต้องบอกว่า ผิดความคาดหวัง <laughs> ผิดความคาดหวังคืออะไร คือหลายคนหวังว่าจะได้เจอ iPhone หก อะไรเงี้ยไม่มีมีแต่ iOS 8 อ่ะมาดูแล้วกันว่า iOS 8 เนี่ยเปิดมาปุ๊บมีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เขาบอกว่าใน iOS 8 ตัวนี้นะครับจะมีฟังก์ชันฟีเจอร์คุณสมบัติในการทำงานที่น่าสนใจหลายตัว ตัวแรกสุดนะครับเป็น interactive notification พิมพ์ข้อความโต้ตอบจากหน้า Lock Screen ได้โดยไม่ต้อง เอ่อไม่ว่าจะพิมพ์ข้อความตอบกลับใน ไลน์ หรือในการคลิกไลค์ให้กับ Facebook ก็คือไม่ต้องแบบ สวิตช์หน้าจอกลับไปหน้าจอปกตินะ Lock Screen ก็ทำได้ สองนะฮะ Quick Access ในหน้า Multitasking นะฮะผู้ใช้สามารถโทรออกส่งข้อความหรือ FaceTime ไปหาบุคคลที่ติดต่ออยู่เป็นประจำได้ จริงๆก็น่ากลัวน่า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 กลัวเหมือนกันนะ บางทีการที่มันทำแบบนี้ได้เพราะว่าอาจจะพลาด <laughs> ส่งออกโดยไม่ตั้งใจอ่ะอันที่สามเมื่อมีอีเมลแจ้งเตือนเข้ามาผู้ใช้สามารถปัดข้อความไปด้านซ้ายเพื่อจัดการต่อไปได้ สี่ สามารถใช้การค้นหาใน Spotlight ได้อย่างละเอียดมากขึ้น ห้า ตัวนี้น่าสนใจฮะ Quick Type คีย์บอร์ดแบบใหม่ใน iOS 8 ช่วยคาดเดาคำศัพท์ที่คุณพิมพ์ต่อไปได้ เท่าที่ได้ยินมานะฮะ ภาษาไทยก็ทำได้ด้วยนะนะหกนะหกเอ่อ iMessage นะฮะใน iOS 8 สามารถแจ้งเตือนข้อความที่เราอ่านค้างไว้ได้ มีระบบแชทกลุ่มคอยเพิ่มหรือลดจำนวนเพื่อนในกลุ่มได้นะฮะเจ็ด Tap to Talk สามารถบันทึกเสียงหรือวิดีโอส่งหากันได้ด้วยมือนะฮะแปด Health Kit นะ Health Kit รองรับการใช้งานร่วมกันกับแกดเจิตเพื่อสุขภาพ พร้อมบันทึกข้อมูลสุขภาพของเราไว้ในเครื่องนะฮะแปด Family Share แชร์ข้อมูลต่างๆให้กับทุกคนในบ้านที่ใช้อุปกรณ์ Apple เหมือนกันนะฮะสิบ ใน Apple Store จะมีฟีเจอร์ใหม่ป้องกันการซื้อแอปโดยลูกๆของคุณ โดยผู้ปกครองจะเป็นผู้อนุมัติอนุมัติผ่านทาง Pop-up ที่แจ้งเตือนขึ้นในอุปกรณ์ Apple หากลูกๆของคุณกำลังพยายามซื้อแอปนะฮะสิบเอ็ด Smart Suggestion สามารถดูภาพบน iCloud ได้โดยไม่จำกัดและมีระบบการค้นหาที่ง่ายขึ้น สิบสอง Smart Editing นะฮะระบบแต่งแต่งภาพที่ให้ลูกเล่นเพิ่มมากขึ้น สิบสาม นะฮะ สิบสาม อ่านจนเหนื่อยเลย <laughs> อัปเดต Siri เริ่มต้นสั่งงานด้วยเสียงเพียงใช้คำว่า Hey Siri <laughs> รองรับการพิมพ์ด้วยเสียงถึง ยี่สิบสอง ภาษา และสั่งซื้อคอนเทนต์ใน iTunes และสามารถถามชื่อเพลงได้อีกด้วยนะฮะ สิ สี่ นะ Extensibility ให้แอปสามารถแชร์ข้อมูลไปมาระหว่างแอปได้แล้ว สิบห้า Widget ใน Notification Center ของ iOS 8 สามารถดาวน์โหลดผ่านแอปอื่นเอ่อแอปอื่น ๆ ที่ติดตั้งมาได้ สิบหก ผู้ใช้สามารถดาวน์โหลดคีย์บอร์ดแบบอื่น ๆ มาใช้แทนแบบเดิมได้ สิบเจ็ด ใน iOS 8 จะมีตัวเลือกที่เรียกว่า HomeKit ควบคุมอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้าน ใช้ Siri ในการสั่งงานด้วยเสียงนะ และก็ สิบแปด Metal หนึ่งในคุณสมบัติของ iOS 8 สามารถเรียกประสิทธิภาพของชิปเซ็ต เอ เจ็ด ได้อย่างเต็มที่เล่นเกมได้ราบรื่นมากขึ้นกว่าเดิมถึง สิบ เท่านะฮะ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันใหม่ๆของ iOS 8 จริงๆ มีอีกหลายตัวนะฮะ เดี๋ยวไว้วันพุธหน้า พี่มิงมาเล่าต่อแล้วกันว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างอ่ะเวลาของวันพุธนี้หมดลงแล้วนะครับ พบกับพี่มิงใหม่วันพุธหน้านะครับ สวัสดีครับ